สีที่ใช้ทุกวันนี้ครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ U90 นะครับเป็นสี A บวก B นะครับตัวนี้ครับก็จะเป็นตัวเร่งแข็งหนึ่งตัวแล้วก็ตัวสีนะครับ ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีกว่าตัวสีพ่นอุตสาหกรรมตัวถัง 18 ลิตรนะครับเพราะว่า ผสมเสร็จแล้วนะครับ สีเซ็ตตัวมันจะแห้งแล้วก็จะแข็งแล้วก็สีจะเงากว่า ตัวนั้นครับตัวนั้น ถัง 18 ลิตร แต่ตัวนั้นผมจะทำเป็นสีรองพื้นมากกว่า แต่ถ้าพ่นเม็ดก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น U90 นะครับกระป๋องหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณเกือบลิตรหนึ่งครับผสมให้3ลิตรนะครับ ผสมก็หนึ่งถังก็ได้ประมาณสัก 12 ใบนะครับ จะเป็นตู้เบสนะครับ แบบสีพ่นสวยๆครับประมาณ 12 ใบกำลังดีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม A บวก B ครับ ก็ระยะเวลาแห้งก็มันจะมีบอกอยู่ครับ ก็ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงมันก็พอจับได้แล้วครับ แต่ถ้าแห้งจริงๆก็ประมาณสักว่าพ่นตอนเที่ยงครับ ก็อีกวันหนึ่งก็มาจับก็สามารถยกได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างแห้งนะครับ ค่อนข้างดี โอเคครับผมประมาณนี้ครับ